กลับมาพบกันกับเกม 7 Years from Now ใน part ที่ 25 แล้วนะคะ ก็ยาวนานกันสุดๆ แล้วว่าตอนนี้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะว่าที่ไปดูมาคร่าวๆรู้สึกมันจะมีประมาณ 50 ตอนนะคะ ไปดูจำนวนตอนอะไรมันนะ เพื่อความที่เราจะได้รู้ว่าเราจะจัดการเวลายังไง ถึงต้องลงคลิปทุกวันนะคะ กลัวมันไม่จบ ปกติเราลงคลิปวันเว้นวันเห็นไหม <laughs> ลงคลิปทุกวันมันก็เหนื่อยอยู่นะ มาต่อกันเลยคณะหลับอยู่เหรอ งั้นวางไดอารี่ไว้ตรงนี้แล้วกัน ฉันไปแล้วนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผู้อำนวยการกับคณะตอนในอดีตนะคะ ที่ฮารุโตะอ่านไดอารี่อยู่ คณะ เฮ้ยหลับอีกแล้วเหรอ หลับอยู่เหรอ ฉันมาเอาไดอารี่น่ะ เธอเขียนหรือยัง อุ้ยตื่นแล้ว ฮะ อายาโตะสวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ขอโทษนะ วันนี้ฉันก็พยายามตื่นให้เช้าน่ะ นี่ฉันอ่านไดอารี่ที่นี่เลยได้ไหม ได้สิ แต่เรื่องเมื่อวานอาจจะเป็นเรื่อง dark ๆหน่อยนะ เพราะป่วย เลยทำให้ต้องนอนเยอะ วันนี้นอนทั้งวันเลย แล้วเรื่องที่ฝันเห็นก็ยังเป็นเรื่องเดิมอีกด้วย ฝันเห็นตัวฉันเองยืนอยู่คนเดียวที่ป่ารกร้างอันมืดมิด และพยายามตามหาเพื่อนๆ ฮะ อุ๊ย dark เกินไปแล้วนะ ฮะ เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะ Paper Craft ไงล่ะ ฉันจะให้คุณพยาบาลเป็นของขวัญวันเกิดน่ะ แล้วอันที่ทำเสร็จแล้วล่ะ ไว้เราทำเสร็จก่อนแล้วกัน เรื่องนั้นน่ะ ช่างมันเถอะ ว่าแต่ฮารุโตะ เขียนไดอารี่บ้างสิ ฮารุโตะต้องเป็นอายาโตะใช่ไหม น่าจะผิดนะคะ เอ๊ะ ต้องมากกว่า10บรรทัดนะ เมื่อเดือนก่อนเรื่องของคันนะ dark มากจนทำให้ฉันกลัวเลยอะ โธ่ นั่นก็แค่แกล้งให้อายาโตะตกใจเล่นเท่านั้นเอง ถึงฉันจะหลับตลอด แต่ก็คิดเรื่องที่ฉันจะทำได้ไปด้วยนะ แล้วสุดท้ายก็ happy ending ไม่ใช่หรือไง ก็นะ ฉันชอบแบบ happy ending น่ะ <laughs> นะ มีอะไรเหรอ แบบแปลนของ Papercraft ผิดน่ะ happy ending น่ะ <laughs> อายาโตะ ฮะ เป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ ฉันรีบวิ่งมาก็เลยหายใจไม่ทันน่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยง่วงนอนเลย ดีขึ้นเยอะอะ งั้นเหรอ งั้นวันนี้ฉันออกจากห้องไม่ได้น่ะ ขอโทษด้วยนะ ถ้าบินไปที่อื่นได้ตามใจชอบก็คงจะดีนะ แบบฟิวไปเลยอะ ถ้าอายาโตะมีปีกอยากจะไปไหนอะ ไปไหนนะ ฉันน่ะอยากลองดูพระอาทิตย์ขึ้นจากข้างบนก้อนเมฆอะ หืม งั้นถ้าฉันมีปีกฉันจะพาคันนะขึ้นไปบนก้อนเมฆเลยละกัน ทำยังไงล่ะ ยังไงน่ะหรอ ก็กอดไว้แบบนี้ งั้นเหรอ น่าอายจะตายอ่ะ อยากไปทะเลจังเลย ทำไมถึงจู่ถึงอยากไปหรอ อายาโตะเคยไปทะเลหรือยังอ่ะ ไม่นะ ฉันเคยไปกับแม่ครั้งหนึ่ง ตอนที่ฉันยังเด็กมาก อยากไปอีกสักครั้งจัง งั้นถ้าได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วไปด้วยกันไหมอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อยากไป อย่างนั้นเหรอ เขายังชั่วหน่อย แล้วก็ไปที่อื่นด้วยนะ ก่อนอื่นไปทะเลแล้วก็ไปภูเขาก่อน เสร็จแล้วก็ไปที่แม่น้ำกับทะเลสาบ ไปร้านเสื้อผ้าแล้วก็ไปร้านทำผม แล้วก็ไปร้านกาแฟกับร้านเครปแล้วก็บุฟเฟ่เค้กด้วย ไปดูดอกไม้ไฟ ไปจับปลาทอง และ ต้องซื้อยูกะตะด้วย แล้วก็ไปซื้อทาโกยากิกับไทยากิ จริงสิ ต้องไปถ่ายรูปที่ปุริคุระ แล้วก็แวะร้านขายของชำ ร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วย ไปดูหนังกับพิพิธภัณฑ์ แต่เหล้านี่คงยังดื่มไม่ได้สินะ แล้วก็นั่งเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วไปดูมรดกโลก เสร็จแล้วก็กินไอติมอันใหญ่ๆ <laughs> นี่ เยอะไปแล้วนะ อายาโตะ คณะ ไม่เป็นไร รู้สึก บันไดมันชันยังไงไม่รู้อ่ะ ให้ฉันไปตรงนั้นไหม ไม่เป็นไร ฉันยังไหว ว่าแต่เธอดูอะไรอยู่อ่ะ ก็เมื่อวันก่อนคณะบอกว่าอยากลองขับเครื่องบินดูใช่ไหมล่ะ ฉันก็เลยอ่านหนังสือเกี่ยวกับพวกงานเกี่ยวกับเครื่องบินน่ะ เฮ้ เครื่องบินลำเล็กๆน่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักบินก็ขับได้นะ นี่โตขึ้นอายาโตะอยากเป็นอะไรหรอ ก็น่าจะหมอละมั้ง เพราะว่าพ่อเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลหรอ ก็ถ้าเป็นหมอ ก็จะได้ช่วยคณะได้ ถ้าช่วยเธอหายได้ก็คงจะดี โอ๊ย อายจัง อายทำไมล่ะ ฉันดีใจมากเลยนะ หมองั้นเหรอ งั้นถ้าฉันเป็นหมอก็จะช่วยรักษาอายาโตะได้นะ เอาล่ะ สัญญานะ สัญญา สัญญาอีกแล้ว เอ๊ะ แล้วนักบินล่ะ เหมือนที่นี่จะโดนทุบทิ้งนะ หืม ก็ถ้าตึกใหม่ตรงนั้นสร้างเสร็จ ตึกนี้ก็คง งั้นเหรอ ถ้าที่นี่โดนทุบทิ้ง ก็คงจะเหงาเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเหงาแน่ๆเลย เอาเถอะ ของที่เป็นรูปร่างอะสักวันก็ต้องพังของมันนั่นแหละ ก็อย่างกีตาร์แบบมินิที่เธอให้ฉันมาไงล่ะ พอรู้ตัวอีกทีอ่ะก็พังไปซะแล้ว เรื่องนั้นฉันขอโทษจริงๆนะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน เฮ้ยังไงเหรอ คือ อะไรกันอ่ะ จริงๆไม่มีสินะ จริงสิ เมื่อก่อนฉันได้แปลงดอกไม้มาน่ะ ก็ลองปลูกดอกไม้ดู แต่หลังจากนั้นก็แค่แป๊บเดียวก็หายไปหมดเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้เป็นดอกเลย ดอกไม้หายไปเหรอ หลังจากวันที่เริ่มปลูก ตัวกระถางต้นไม้โดนฝังลงไปในคอนกรีตน่ะ อ๋อ แย่จังเลยนะ ดูเหมือนคันน้ำไม่ไหว อายาโตะ เอ๊ะ ดูไม่ค่อยสบายเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงหรอ คือ มีคนบอกว่าฉันต้องย้ายไปอยู่ที่ตึกใหม่นะ เอ๊ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าไม่ได้อยู่กับคณะ ฉันก็จะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นแหละ ฉันก็อยากให้อายาโตะอยู่ที่นี่ ถึงฉันจะได้อยู่กับอายาโตะได้อีกไม่นาน แต่ก็ขอให้ได้อยู่ด้วยกันถึงช่วงสุดท้ายก็พอ พูดอะไรแบบนั้นอ่ะ สัญญาแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไปทะเลไปกินเคฟนั่งเครื่องบินแล้วก็ไปเป็นหมอด้วยกันอ่ะ แล้วก็ จริงสินะ ก็ใช่นะสิ แล้วไม่ว่าจะอีก10 ปีอีก100 ปีหรืออีก1,000 ปีก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป <laughs> นานเกินไปแล้วนะ คณะ ฉัน ยังไหว เอาล่ะ อายาโตะ เอา my god อายาโตะ โดดเดี่ยวเดียวดายดราม่าอีกแล้ว <laughs> ก็ใน part นี้เราก็ยังอยู่กับไดอารี่ของผู้อำนวยการ ยังกำลังย้อนอดีตกันอยู่เลยนะคะ ยังไม่หมดกับเวลาของผู้อำนวยการกับคณะ <laughs> บายบายทุกคน <laughs> ต่อกันใน part หน้านะคะ